กินไว้พระอาทิตย์จะตกพระอาทิตย์ตกดินแล้ว โอ้ ด่ากระถินยันมืดเลยวันนี้ เร็ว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  อ่ะ แบ็คดับเปอร์เรา เป็นไรนอนเนี่ย เหนื่อย เมื่อกี้ไล่ทับเขาจับ ร้อนกันเหนื่อย เหนื่อยไง บอกแล้วนะว่าอย่าคึกจัด ไม่หยุดไม่หย่อน ได้กินมั่งหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ ได้กินมั่งไหม โอ้โห รอจัด แน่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 เข้ามาแล้วอย่าอย่าอย่าดื้อกันอย่าดื้อกันเข้าคอกนอนนอนนอน ที่ใครที่มันเลยที่ใครที่มันเลย อ้าว อ้าว ลูกอยู่ข้างใน ลูกอยู่ข้างในออกให้ดู เออ เอ๊ะมองหาแม่เนี่ยเนี่ย ลูกอยู่ข้างใน แม่เขา ลูกดูลูก ดูลูกสีขาวโพดทั้งตัว ตัวเมียด้วย กินนมเลยอ้าว ไอตัวนั้นแหละครับตัวที่อบไฟอ่ะ ถ้าเพื่อนๆชมประจำนะจำได้นะครับผมนะตัวที่อบไฟนะพี่น้องที่ชมประจำอ่ะ โตแล้วนะครับ ไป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 ลุกลุกลุก โอ้โห นอนอืดเลย คึกจัด คึกจริงๆเหนียวไก่ออกแล้ว อ๋อ ดูกางเกง นี่ใส่กางเกงด้วย แกะแกะ นี่กินโอ้โหไม่หยุดไม่หย่อน กินไม่หยุดไม่หย่อนเลย เศษเหลือๆที่แพ้กินหล่นแกะเก็บกินเรียบ เนาะ พระอาทิตย์รับขอบฟ้าแล้วนะครับ เริ่มความมืดสลัวสลัวอากาศเย็นๆแพะแกะกินดีครับ ไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุด ก็เลี้ยงพื้นที่ปิด ลงยืนโรงเรือนนะครับผมนะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรที่มีพื้นที่ไม่เยอะ อยากจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอ่ะเรามีสายพันธุ์แบ่งปัน โทรพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง เก้า หก นะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราทุกท่านนะครับ ถูกใจคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับผมเป็นแนวใจ เป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับผม